สวัสดีครับ มาแล้วครับ เช้าสดใสเหมือนเดิมครับ บุญมีเช้าสดใสเหมือนเดิมครับ อาตุนเด้งตุนเด้ง อ้าวเนี่ยนี่ใครเนี่ยยื้อจะกอดแม่เนี่ยนำชัยนะคะ นำชัยครับนำชัย มายื้อที่ตักแม่นะคะ จะกอดแม่ให้ได้ อุ้ยคิดถึงแม่เหรอลูกคิดถึงแม่ รักแม่นะคะ อาตุนเด้งตุนเด้ง ตุนเด้งคนสวยหันหน้ามาหน่อยลูก รู้ชื่อตัวเองเก่งมากๆเลยลูกสาวคนนี้ น่ารักได้ตลอดนะคะสำหรับสตูลน้อยของเรา เวลาที่แม่เรียกนางจะรู้ชื่อตัวเองนะคะ จะเล่นอะไรกันนะลูก มีตบสายทานมีตบสายทาน ทองอ้น ทองอ้นนะคะอยู่บนคอนโดแมว อยู่บนคอนโดทองอ้นนะคะอย่าตบกันลูกอย่าตบกัน ห่วงแม่ นำชัยห่วงแม่นะคะ น้องๆจะเดินมาใกล้แม่ตบน้องไม่ให้ใกล้เพราะว่าเขาถูไถแม่อยู่ รักลูกรัก ถูไถแล้วก็ยื้อขึ้นหาแม่ อาลาบุญมีล่ะลูกเอาบุญมีดึงดังดึงดัง บุญมีดึงดังดึงดังมีพ่อแม่บอกว่าให้บุญมีนอนกับพื้นบ้างน้องจะได้ทำกิจกรรมของน้องบ้างแม่กิ่งก็มีเอานอนอยู่นะคะ โอ้อย่าถูไถโทรศัพท์แม่สิลูกนำชัย แม่กิ่งก็เอามีนอนอยู่กับพื้นอยู่นะคะน้องก็ตีวงเหมือนเดิมนะคะยังตีวงได้อยู่นะ บางทีอยู่ห้องทำงานน้องก็ตีวงนะคะบางทีเอานอนไว้แล้วแม่กิ่งเข้ามาในบ้านกลับไปอีกทีเอ้าหมุนไปอีกทางนึงละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สายฟ้าครับ สายฟ้า สายฟ้านะคะ สายฟ้าแล้วก็พี่ทองก้อน ทองแท่งครับ หันหลังให้นั่นคือทองเที่ยงแท่งนะคะกินอาหารอยู่ก็คือทองแท้ สองพี่น้องเขา ห้ามเล่นเสื้อผ้าแม่นะลูกเดี๋ยวแม่จะเอาเสื้อผ้าไปซักนะ เนี่ยค่ะ ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเต็มบ้าน เสือน้อยเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะเสือน้อยของเรา โอ้เอ้าเอ้าเอ้าจะกัดมือแม่ทำไมอะลูกงับงับ นำชัยเดี๋ยวนี้เขาจะชอบงับงับมือแม่ขาแม่นะคะแต่ว่าเขางับเล่นๆค่ะคือเขาแสดงความรักเนาะ แสดงความรักต่อแม่แมวแต่ละตัวเนี่ยจะแสดงความรักไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวก็ ถูไถบางตัวก็อ้อนบางตัวก็แบบงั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 บหยอกหยอกเรา เมื่อก่อนนำโชคก็เป็นนะคะนำโชคก็งับงับแต่หลังๆไม่ค่อยแล้วค่ะนำโชค เมื่อก่อนเวลาที่แม่ลูบหัวลูบตัวให้อะนำโชคก็จะงับงับเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแต่นี้นำชัยกลับมาเป็นเอง ใช่ไหมลูกโอ้ยนอนกอดขาแม่อยู่นี่แหละ นอนกอดขาแม่ นอนกอดขาแม่เลียมือแม่ ถูไถถูไถ อะตุนเด้ง ช่วงนี้ตุนเด้งกำลังห่วงเล่นไอ้ตุ๊กตานะคะห่วงเล่นตุ๊กตาเดี๋ยวแม่เอามาให้อีกลูก มีตุ๊กตาบ้านเรามีหลายตัวอยู่นะเดี๋ยวแม่เอามาให้นะเนี่ยค่ะ นางจะคาบเล่นของนางนะคะสนุกสนานของเขาล่ะ คาบเล่นคนตรงโน้นตรงนี้นะคะ เมื่อคืนก็ทีนึงแล้วนางเล่นเล่นสนุกสนานของนางพอมันเข้าไปซุกใต้โต๊ะนางเอาออกไม่ได้ แต่ตอนนี้นางเอาออกได้แล้วค่ะ แล้วก็เลยง่วนอยู่นั่นนะคะ เด็กๆตระกูลทองก็จะมีความน่ารักสดใสให้ดูแบบนี้ทุกวันนะคะยังไงพ่อแม่ FC ก็เข้ามาดูเด็กๆได้นะคะ หรืออยากเห็นใครก็บอกมาได้ค่ะอยากจะเห็นใครก็บอกมาได้เนาะ ถุงทองถุงทองน้อยของแม่กิ่งนะคะ น้องน่าจะเป็นแมวพันธุ์เล็กจริงๆอะค่ะถุงทองเพราะว่า คือนางไม่ได้ผอมนะคะเพียงแต่ว่านางตัวเล็ก ไม่ได้อ้วนเทอะทะอีกอย่างเขาเป็นแมวที่คล่องตัวด้วยค่ะ บางท่านที่มาดูใหม่ๆอาจจะไม่ทราบถุงทองน้องเป็นแมวตัวแรกของแม่กิ่งนะคะ เนี่ยเขาเป็นแมวตัวแรกของแม่กิ่งตัวเล็กนิดนึง สาวน้อยใต้คอนโดของเรา ที่คอยวิ่งหาขอกินไปวันๆนะคะ เป็นแมวเล็กๆแก่นๆตัวเล็กๆน้องๆโตกว่ากันหมดแล้วนะคะ ที่มานั่งจอบตรงนี้กันคืออยากจะออกไปอยู่ห้องทำงานทั้งถุงทองแล้วก็แม่ทองมา ทำไมลูกน้ำชัย อ๋อเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้มเดี๋ยวแม่อุ้ม อ้อนอ้อนอยากให้แม่อุ้ม อาตูนเด้งเด้งอ่ะอาตูนเด้งเด้งอ่ะ สตูลขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูสตูลนะคะ ครับครับเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ให้แม่ถ่ายคลิปน้องๆส่งให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูก่อน ว่าน้องๆเช้านี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแม่อุ้มนำชัยนะลูกนะ คนอยู่บนหลังกงก็อยู่บนหลังกงนะคะนี่ หนุ่มน้อยของเรา อยู่บนหลังกง ทองหยอดครับ อันนี้ทองหยอดนะคะ เนี่ยค่ะบ้านเราพอมีหลังกงพวกเขาก็จะชอบมาอยู่นะคะ มาอยู่มานั่ง มานั่งมานอนบนหลังกงแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือลงมาอยู่ข้างล่างกันอยู่เนาะแม่กิ่งก็จะมีเอาตะกร้าเอา ที่นอนอะไรมาไว้ให้พวกเขานอนเล่นกันนะคะ เพราะว่าบ้านเราพื้นที่จำกัดเนาะพอพื้นที่จำกัดเราก็ต้องมีหลังกงช่วย <coughs> ให้ลูกๆได้มีที่อยู่มากขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะบนหลังกงของเรา ยาวทั้งแถบของตัวบ้านเลยนะคะ ส่วนในกรงก็คือยังมีใครที่อยู่ในกรงอยู่3พี่น้องนครสวรรค์นะคะ3พี่น้องนครสวรรค์ ให้อยู่ในกรงนะคะเวลาที่นอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาออกค่ะเดี๋ยวค่อยเอาออก แต่กรงอื่นๆเราไม่ได้ปิดนะคะเราเปิดกรงไว้เพราะเขาก็จะเข้าไปเล่นในกรงได้ไปนอนเปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆกลุ่มนี้เดี๋ยวออกมาสักพักหนึ่งเขาก็ต้องไปอยู่ห้องทำงานค่ะ ตอนนี้คือสตูลกับสตังกำลังเล่นกันนะคะ มันมุดเล่นอะไรตรงนี้อ่ะลูกโอ้ยกัดขาแม่ <laughs> นำชัยกัดขาแม่ กัดพอให้เราจะกระจี้อะค่ะ กัดพอให้เราจะกระจี้อะตูนเด้งทำอะไรตรงนี้อะลูกฮะ มุดเล่นกันกับสตังนะคะมุดเล่นกัน มีการแย่กันมีการแย่กัน เสียงดังเสียงดัง แย่อะไรกันน่ะลูกฮะ ฮะ นี่มีการแกล้งกันเอาสิเอาสิสตังเราอยากเล่นน่ะสตังเล่นกับเราไหม ส่วนมากถ้าส่วนใหญ่อ่ะหลังๆอ่ะจะมีแต่สตูลเป็นคนนำนะคะ สตูลเป็นคนนำสตังไม่ค่อยอยากจะ เล่นเพราะว่าสตูลก็เล่นแรงอยู่เหมือนกัน เวลาที่เขาแบบจริงจังเล่นกับสตังอ่ะแม่กิ่งก็อดขำไม่ได้นะคะเพราะว่า หน้าตาเขาอ่ะจะมูทูมูทูมากเลยนะคะสำหรับสตูลน้อยเนาะ อุโมงค์ก็ใกล้จะพังแล้วลูก อุโมงค์ใกล้จะพังแล้ว อยากได้อุโมงค์แบบนี้สีสันสวยๆจังเลยใช่ไหมลูกอยากได้สีสันสวยๆพ่อแม่เอ็นดูสตูลส่งมาให้สตูลเล่นได้นะคะ อุโมงค์สามแฉกพวกเขาชอบเล่นนะคะเท่าที่แม่กิ่งสังเกตเนาะอุโมงค์สามแฉกเนี่ยจะชอบเล่นมากกว่าอุโมงค์ที่เป็นแบบแท่งเดียวนะคะ แท่งเดียวอ่ะไม่ค่อยจะเล่นกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอุโมงค์แบบนี้จะชอบเล่น เล่นเสร็จก็กระโดดขึ้นไปกิน แม่กิ่งจะมีเอาอาหารแล้วก็น้ำวางไว้ทุกกรงเลยนะคะ เอาอาหารแล้วก็น้ำวางไว้ทุกกรงพวกเขาก็เล่นๆเสร็จก็จะกระโดดขึ้นไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่นี่หยอกหยอก หยอกสตังหยอกสตัง นี่ดูเขาดูเขา <laughs> เอ้ยนะลูกสาวแกล้งสตัง แม่กิ่งคิดว่าพ่อแม่คงจะดูไปยิ้มไปนะคะที่ได้เห็นสตูลกับสตังเล่นกันเนาะ บังเอิญสตังหลบอยู่ในอุโมงค์ก็เลยเล่นไม่ถนัดนะคะเล่นไม่ถนัด เอาสิเอาสิหลบได้หลบไป เอาสิสตังหลบได้หลบไปเลย หามุมมุดลูกหามุมมุดหามุมมุด ดูซิดูซิจะมุดเข้าไปหาได้ไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่สะบัดหางแบบว่าไวๆนะคะหน้านี่จะมูทูมูทูเอาจริงเอาจังนะคะเขาอะ เอาไหมลูกเอาอีกไหม ฮะ เอาสิเอาสิ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก หนูก็มุดเข้าไปในอุโมงค์สิลูกคนอยู่ในอุโมงค์ก็แย่แย่นะคะ มีการแกล้งกันสตังสไลด์ออกมาแล้วสไลด์ออกมาสไลด์ออกมา ดูท่า <laughs> ดูท่าเขาจะตะแคงใส่สตังนะคะท่าเขาจะตะแคงใส่สตัง ดูท่านางดูท่านางอย่านะสตังนะอย่านะ อย่าให้เราเอาจริงนะ เราเอาจริงสตังสู้เราไม่ได้หรอกนะสตังก็ได้แต่ดึงขนเรานี่แหละ ใช่ไหม มีใครทำเสียงดังมีทองอิน ทองอินทำเสียงดัง ทำเสียงดังขัดจังหวะ เอาไงเอาไงเอาไงต่อ เอาไงต่อ เอาต่ออีกไหมเอาต่ออีกไหม คลิปนี้พ่อแม่ได้ดูกันยาวๆเลยนะคะกับกระเซิน โอ้ยเนาะ กระโดดขึ้นข้างบน กับสตูลสตังเล่นหยอกกันนะคะ กระโดดขึ้นข้างบนตู้หลังตู้พัดลมบุญมีได้แต่นอนมองน้องครับ แล้วเดี๋ยวเราดูความน่ารักของบุญมีต่อเลยนะคะ ดูความน่ารักของบุญมีที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนที่อยู่ที่ห้องนอนนะคะ ให้ดูสตูลกับสตังต่ออีกนิดนึงค่ะให้ดูสตูลสตังต่ออีกนิดนึงกำลังสนุกสนานกันของเขา เล่นกันหยอกกันนะคะ สู้ไหวไหมสตางค์สตางค์สู้ไหวไหมลูก ตัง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 สู้สตูลไหวไหม สู้ตุนเด้งไหวไหม ตุนเด้งแรงดีนะ ดูดูดูวิ่งไล่กันไปอ่ะวิ่งไล่กันขึ้นข้างบนแล้วนะคะ วิ่งไล่กันขึ้นข้างบนสายทานอยากเล่นบ้างวิ่งตามมั่ง วิ่งตามมั่ง ถ้าเรื่องวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยสู้สตูลไม่ได้นะคะ สตูลเขาจะแรงดีเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเก่ง บ้านแม่กิ่งก็ดีอย่างหนึ่งค่ะตรงที่ว่าบ้านเราเป็นบ้านสองชั้นเนาะทำให้ลูกๆอ่ะเขาได้ออกกำลังกายวิ่งขึ้นวิ่งลงกัน ส่วนหนึ่งที่แม่กิ่งคิดว่าลูกๆแม่กิ่งไม่แบบว่าอ้วนตุ๊ตะที่ไม่อ้วนตุ๊ตะอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาได้วิ่งออกกำลังกายกันด้วยนะคะ วิ่งออกกำลังกายกันขึ้นลงขึ้นลงเวลาเขาเล่นกันแล้วก็พื้นที่ตรงส่วนนี้ก็จะคือจะยาว จะเป็นพื้นที่โล่งยาวไปเลยค่ะพวกเขาก็จะวิ่งเล่นไล่กันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้พวกเขาไม่ค่อยแบบอ้วนเทอะทะกัน โอ้ยท้องแม่กิ่งร้องหิวข้าว หิวข้าวอ่ะลงมาได้แล้วลูกลงมาได้แล้วมา เร็วๆลงมาไม่ต้องไปเล่นกันบนบันไดลงมา งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รักแล้วก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวดูบุญมีต่อเลยนะคะขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ บุญมีของเรา บุญมีเช้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าตาจะบ้องแบ้วเวลาเช้าๆมา ทุกเช้าตื่นเช้ามาเขาจะต้องเรียกแม่ เรียกแม่กิ่งทุกวันนะคะ เขาจะเรียกแม่เรียกหลายรอบมากค่ะ แต่เวลาที่แม่ถ่ายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเรียก ตานี่จะบ้องแบ้วเลยนะคะ เพราะว่าเขานอนกลางคืนเขาจะนอนหลับยาวเนาะ นอนหลับยาวเช้ามาก็เลยเป็นเช้าสดใสของเขาค่ะ หน้าตาอิ่มเอิบนะคะ หน้าตาอิ่มเอิบ ตัวก็กลมบล็อกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของบุญมีไปนะคะ